หาเงินบ่ได้นะพอกึดจาน ทีนี้เวลาว่างอย่างเนี้ย
ครับ
เราอ่อนมันว่างดึงมา เอาวัฒนธรรมเขาใส่ใน ตัวเขาและในใจเขาช่วยกันดูแลช่วยกันดึง ปลูกฝังใจเราอ่อนเข้ามาอยู่ในวัฒนธรรม
ครับ
ของพื้นบ้านไผ่บ้านมันเนี่ย แต่ละภาคละภาคเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็น ประเทศไทยอย่าง
เออ
สมัยก่อนนะครับ อันเนี้ยเป็นสวรรค์ในใจของมนุษย์ที่ปลูกฝังกันอย่างขึ้นมาน่ะ
เออ
คล้ายๆกับเขาจะปลูกต้นไม้เนี่ย
ครับ
ขึ้นมามันเป็นไม้เนื้อแข็งเป็นอย่างเงี้ยเอาไว้ใจนานๆมันยังมีอยู่นะ
อืม
มันยัง เหลืออยู่ ก็ ความที่เราปลูกฝังอะไรอย่างเนี้ยมันเบิกบานไป ความในใจนะแม้ร่างกายมันจะ ผุพังหมด ความดีใจนะมันยังมีอยู่
เงินมันไม่สำคัญสำหรับลุงพันธุ์
มันก็สำคัญนะแต่ว่า
ครับ
ในเมื่อเราคิดแล้วน่ะ อยู่มันมีประโยชน์กับ ตัวเองและกับบ้านเมือง
อืม
เราต้องนึกว่าคนเราอยู่บ่ถึงร้อยหรือว่าร้อยก็จ้าง
ครับ
อยู่อย่างไรก็จ้าง เวลาที่ผ่านไปนั่นนะครับ
ครับ
เรานึกถึงเวลานั้นจะมีคุณค่ากับตัวเรานะ และกับบ้านเมืองด้วยนะครับ จะตอบแทนครูบาอาจารย์บุญคุณครูบาอาจารย์ที่แล้วไปแล้วก็พ่อแม่
อืม
และก็ประเทศชาติ ควรจะช่วยกัน บ่คือเวลานั้นเสียไปนะ
อืม
เราจะไปเอารวยอย่างเดียว มาดูแลคนของเรา จะไปเป็นบ้านเป็นเมืองจะได้รู้ เจิงนี่เห็นมาจากสรรพสัตว์ เฮ้อหน้าคนเขาเนี่ย ถ้าอยู่ตรงเนี่ยเพื่อนบอกว่าทำเป็นหน้านกเก๊าแมว <laughs> มองหาเหยื่อ มองหาเหยื่อหัวก็เป็นอย่างนี้ ตั้งหัวตึงคอ
สอนเนี่ยสอนมา
ตัวได้อยู่
50กว่าปีใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าคิดค่าสอนป่านนี้รวยแล้วนะครับ
อ๋อ
<laughs>
<laughs> อ๋อความรวยนะมันอู้ยากนะครับบางคนเพิ่งก็ชอบในการรวย
อืม
นะรู้ว่ามันมีกินมีอยู่ แต่มันทุกคนจะต้องใคร่รวยเหมือนกันนะแต่ เมื่อมันรวยบ่ได้ก็ไปสร้างอย่างอื่น ที่เวลาเขาเกิดมาเป็นคนเนี่ยอย่ามีอย่างไว้กับ สังคมบ้านเมืองเขา จะดีกว่า ที่มันขว้างเวลาไป เวลาวันวันหนึ่ง
อืม
วันอย่างตะวาเนี่ยผ่านมา
ครับ
เขาจะซื้อมันเป็นวันนี้บ่ได้
เห็นคุณพ่อมาทำแบบเนี้ย
ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเล่าให้เราฟัง
ตั้งแต่เกิดนะคะ ก็เห็น พ่อสอน
ลอง ขาซ้ายออก
คนเนี่ย กับกระสอบ
ครับ
เตะกระสอบ
ขวาทับ
ครับ
ตีอะไรสอนมวยนะคะ
ขวาทับซ้ายขย่ม
ครับ
ค่ะ
เปิด
แล้ว
อืม
ส้น
ก็
ยงยงยงงามงาม
สอน ศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยค่ะมาตลอด
อืม
เอาออก
แต่คุณพ่อไม่เคยถามถึงเรื่องเงินท่านไม่ต้องการเงิน
เก่ง
สิ่งที่ท่านทำ
อือฮึ
พอทำเป็นนก
ท่านต้องการอะไรครับอืม
สุขใจ ที่เป็นผู้ให้
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่เล็กๆนะครับแต่ว่าไม่น่าเชื่อนะครับว่าคุณลุงพันธ์สามารถปลูกต้นไม้ ไว้ได้เป็นร้อยเป็นพันต้นกว่า50 ปีแล้วครับ ถ้าเจตนารมณ์ของคุณลุงพันธ์คือการที่จะให้เด็กๆซึ่งเปรียบเหมือนต้นไม้โตขึ้นเป็นไม้แข็งที่แข็งแรงคุณลุงพันธ์ท่านก็คงเป็นเหมือนไม้ใหญ่ครับที่คอยให้ร่มแล้วก็คอยปกป้องเด็กๆเหล่านี้ให้โตขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบนั่นเอง วันนี้ลุยไม่รู้โรยหมดเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับเอคงต้องขอตัวลาไปก่อนแต่สำหรับคุณผู้ชมที่มีคำติชมคำแนะนำแล้วก็รวมไปถึงมีเรื่องราวที่อยากให้เราไปลุยแล้วก็ส่งเรื่องราวมาตามที่อยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่กับลุยไม่รู้โรยสวัสดีครับ
เกิดมาเป็นคนเนี่ยอย่ามีอย่างไว้กับ สังคมบ้านเมืองเขา จะดีกว่า ที่มันขว้างเวลาไป
อืม
วันอย่างตะวาเนี่ยผ่านมา
ครับ
เขาจะซื้อมันเป็นวันนี้บ่ได้
การป้องกันโรคกระดูกพรุนนะครับอย่างแรกเนี่ยก็คือการออกกำลังกายเป็นกิจวัตรครับโดยเฉพาะกลางแจ้งในเวลาที่มีแสงแดดอ่อนๆและการรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงก็ช่วยได้นะครับเช่นปลากระป๋องนมพร่องไขมันเนยผักและผลไม้อย่างต่อมาก็คือการงดดื่มสุราและสูบบุหรี่นั่นเองครับและไม่ควรซื้อยารับประทานเองนะครับอย่างเช่นยาลูกกลอนเพราะมักจะมีสารสเตียรอยด์ผสมอยู่ทำให้กระดูกพรุนได้โดยไม่รู้ตัวนั่นเองครับ